ที่จังหวัด songkhla นะคะทางด้านของสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้มีการจัดกิจกรรมนะคะเนื่องในวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติขึ้น รวมไปถึงได้มีการทำพิธีทำบุญตักบาตรให้กับนักสื่อสารมวลชนที่เสียชีวิต ขณะที่ภาคบ่ายนะคะก็มีการจัดเสวนาในหัวข้ออนาคตของสื่อท้องถิ่นในยุค AI ค่ะ วันที่ 5 ธันวาคมนะคะเป็นวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติหรือว่าวันนักข่าวค่ะ ซึ่งในส่วนของภาคใต้สมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทย ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2505 ค่ะ หรือกว่า 60 ปีแล้วนะคะได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติขึ้น โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาทางสมาคมนะคะนำโดยนายชัยยงมณีรุ่งสกุล นายกสมาคมพร้อมด้วยคณะกรรมการและก็สมาชิก ร่วมกันทำบุญที่วัดปลักกลิมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla เพื่อความเป็นสิริมงคล และก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับอดีตนายกสมาคม และสมาชิกที่ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นในช่วงบ่ายนะคะที่โรงแรม BP Grand Tower หาดใหญ่ค่ะสมาคมได้มีการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี ซึ่งจัดขึ้นตามข้อบังคับของสมาคม และก็การรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบปีที่ผ่านมา ซึ่งก่อนเปิดเวทีเสวนาในหัวข้ออนาคตของสื่อท้องถิ่นในยุค AI มีผู้แทนจากสบต.รวมทั้งสมาชิกสมาคมจากหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ทั้งสื่อหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์เว็บไซต์และก็สื่อโซเชียลมีเดียนะคะเข้าร่วมกิจกรรม นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรธิดาของสมาชิกสมาคมรวมทั้งงานเลี้ยงสังสรรค์วันนักข่าวซึ่งจัดขึ้นในช่วงเย็นวันเดียวกัน ซึ่งทางสมาคมนะคะโดยทางด้านของ ผู้ว่าราชการจังหวัดนายชรินทร์เกิดสมนะคะวันนี้ก็จะเดินทางไปร่วมงานและก็พูดคุยกับบรรดานักสื่อสารมวลชนนะคะที่เข้าร่วมงานด้วย นายชัยยงมณีรุ่งสกุลนะคะนายกสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทยบอกว่าอาชีพนักข่าวถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เป็นกลไกสำคัญในการทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานทุกภาคส่วนทั้งสังคมรัฐบาลและก็หน่วยงานต่างๆเพราะฉะนั้นอาชีพนักข่าวอย่างน้อยก็ต้องมีความเที่ยงธรรมในใจและต้องมีความพร้อมในการทำหน้าที่เนื่องจากเป็นอาชีพเดียวที่ทำงานแบบไม่มีวันหยุดและที่สำคัญที่สุดคือคนเป็นนักข่าวต้องมีความรอบรู้รอบด้านและก็รอบคอบและต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตประดุจดั่งสุนัขเฝ้าบ้านหรือว่า Watchdog ซึ่งเป็นสมญานามของนักข่าวทุกคน สำหรับวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติหรือวันนักข่าวนะคะตรงกับวันที่ 5 มีนาคมของทุกปีซึ่งจะเป็นวันที่มีการก่อตั้งสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2498 โดยนักข่าวรุ่นบุกเบิกในตอนนั้นนะคะประมาณ 15 ท่านแล้วก็จากนั้นได้มีการร่วมกันก่อตั้งเป็นสมาคมนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยและกลายเป็นสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบันและยังได้กำหนดให้วันที่ 5 มีนาคมเป็นวันคล้ายวันก่อตั้งสมาคมหรือวันนักข่าวและเรียกอย่างก็คือวันนักสื่อสารมวลชนแห่งชาติมาจนถึงปัจจุบันค่ะ